น้าเน็กเข้าเยี่ยมโรเบิร์ตสายควันพร้อมกับข้อความที่ทำเอาน้ำตาไหลทุกครั้งเลยแหละค่ะหลังจากที่ทีมตลกได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควันอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากการตรวจร่างกายพบเป็นมะเร็งที่ปอดสุขภาพไม่แข็งแรงกินอาหารลำบากรวมไปถึงการพูดและการเคลื่อนไหวก็ช้าลงทำให้ไม่สามารถรับการรักษาฉายแสงหรือทำคีโมได้ ล่าสุดนี้น้าเน็กเองก็ได้เข้าเยี่ยมโรเบิร์ตพร้อมกับโพสต์ภาพและข้อความเอาไว้ว่าวันนี้มาเยี่ยมพี่โรเบิร์ตสายควัน ที่บ้านพวกเรากับแก๊งบอหาไม่จำกัดผูกพันกันเหมือนครอบครัวนี่จึงเป็นเวลาสำคัญในการส่งมอบกำลังใจในยามเจ็บไข้ได้ป่วยทันทีที่ไปถึงก็เจอพี่บอลเชิญยิ้มเป็นคนแรกตั้งแต่รู้ข่าวผมก็อยู่นี่แทบทุกวันพี่บอลนั้นเล่าให้ฟังเข้าไปในบ้านเจอผู้คนอย่างมากมายหลังจากสวัสดีทักทายเรียบร้อยเจ้าของบ้านก็เรียกพี่ให้มานั่งด้วยที่เตียงเตียงพี่แม่งแบบโคตรนอนสบายพี่บอกพี่เบิร์ดใครเขาให้ชมกันเดี๋ยวก็ได้มีบ้างหรอกคือพี่เบิร์ดก็สวนกลับมาทันทีแบบติดตลกพี่เบิร์ดกลัวไหมก็ถามแบบเพื่อนเลยไอ้กลัวน่ะไม่เท่าไรหรอกห่วงคนข้างหลังมากกว่าถ้ามีอะไรอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดแหละแต่เราก็ต้องเต็มที่ที่สุดระหว่างที่คุยกันน้องคิดหอวังมาถึงพอดีก็เหลือบมาเห็นนาคอมนั่งกินข้าวอยู่ในครัวพวกเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพักใหญ่ท่ามกลางเสียงหัวเราะแบบครื้นเคงแต่ละคนก็ยิงมุกกันอย่างในทีวีเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพี่บอลนาคอมรวมถึงพี่เบิร์ดเองซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่สบายแต่ทุกคนก็เป็นตลกโดยจิตวิญญาณป่วยแล้วก็ยังต้อง entertain แขกอีกพี่หันไปพูดกับนาคอมน้าไม่ใช่แขกครับน้าเป็นคนกันเองพี่เบิร์ดบอกพี่ประโยคนี้พี่ถึงกับน้ำตาไหลน้ำตาซึมแม้กระทั่งตอนพิมพ์ข้อความนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความสุขที่เราได้เห็นจากครอบครัวตลกของวงการบันเทิงไทยค่ะยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับโรเบิร์ตนั้นหายไวๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ